คุณริว เดือนนี้บัญชีเราเป็นไงบ้าง
โอ้โหดีเลยครับเจ้านายครับกำลังซื้อเรามาแบบเยอะมากรายได้เรานี่สูงปี๊ดเลยครับผม
แล้วรายจ่ายล่ะ
ก็ไม่น่าติดลบนะครับเพราะว่ารายได้เราเยอะมากตัวเขียวเรานี่
เดี๋ยวนะคะเจ้านาย คนซื้อเยอะไม่ได้แปลว่าเราจะได้กำไรเยอะขึ้นนะคะ ช่วงนี้เรามีรายจ่ายเยอะมากเลยค่ะ
ไม่จริงครับเจ้านายอีนางว่านมันพูดอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ดูจากตารางที่ผมส่งให้สิครับรายได้นี่โอ้โห เลยเกิด
หรอจ้าแต่ว่ารายจ่ายเราเกือบจะเท่ารายรับเลยนะ
นี่คุณพูดอะไรคุณมีหลักฐานหรือเปล่า
ก็รายรับทั้งหมดตอนนี้มันมาจาก ตอนนี้ก็มาจากอันนี้
โห คุณรู้ขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะฉันมาจากบริษัท ATL ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบัญชี รับจัดหานักบัญชีที่มีคุณภาพให้กับบริษัทโดยผู้เชี่ยวชาญ เป๊ะทุกยอดไม่มีรอดแม้จุดทศนิยม ATL ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย